นายสุติกร จำเริญพานิช นายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อที่สำคัญ ในพื้นที่เทศบาลเมืองชลบุรี โดยมีนายธนกรบุญเจือ และนายธนกรพรหมลี เป็นวิทยากรให้กับผู้เข้าร่วมอบรม จัดขึ้นณห้องประชุมใหญ่ชั้น 4 สำนักงานเทศบาลเมืองชลบุรี โดยในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการรณรงค์ให้ความรู้ สร้างความเข้าใจและตระหนักถึงอันตรายของโรคติดต่อต่างๆ ที่สำคัญ ให้แก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่ ประกอบกับปัจจุบันสภาพแวดล้อม สังคม มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคติดต่อหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นโรคติดต่ออุบัติใหม่ หรืออุบัติซ้ำ โรคติดต่อทางระบบหายใจ เช่น ไข้หวัดใหญ่ โรคติดต่อที่มียุงเป็นพาหะ เช่น โรคไข้เลือดออก โรคติดต่อทางอาหารและน้ำ เช่น อุจจาระร่วง โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และโรคติดต่ออื่นๆ ซึ่งโรคติดต่อดังกล่าวยังคงเป็นปัญหาสำคัญในพื้นที่ ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ มุ่งหวังให้ผู้เข้าร่วมอบรมได้นำความรู้ไปใช้ในการดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัว รวมถึงบุคคลในชุมชนของตนเอง ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง สร้างความร่วมมือในการป้องกัน และควบคุมโรคติดต่อ อันนำไปสู่การลดการเกิดโรคติดต่อในพื้นที่ต่อไป